ดูกับเหตุการณ์นี้ครับผู้รับเหมาและก็คนงานนะครับช่วยกันล้อมจับโจรนะครับที่มาขโมยสายไฟนะครับทำความเสียหายหลายล้านบาทเลยทีเดียว จึงได้มีการวางแผนนะครับซุ่มจับนะครับในป่าด้วยความแค้นครับผู้เสียหายรายหนึ่งนะครับถึงกระทั่งปรี่เข้าไปเตะบริเวณเสยปลายคางนะครับแล้วก็ยังใช้ไม้เนี่ยตีซ้ำจนกระทั่งน่วมเลยทีเดียว ไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นเมื่อเวลา 2 นาฬิกานะครับวันนี้เองนะครับทางด้านสภ.นะครับห้วยใหญ่นะครับได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าสามารถควบคุมตัวผู้ที่ก่อเหตุโจรกรรมนะครับสายไฟฟ้านะครับไว้ได้ที่บริเวณถนนสายขอบอ่างสร้างนอกนะครับในซอยเขามะกอกนะครับ10นะครับตัดกับเข้าชัยพฤกษ์2นะครับในตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับหลังจากที่ได้รับแจ้งแล้วจึงได้นำกำลังสายตรวจนะครับในบริเวณเขตเนี่ยเข้าไปตรวจสอบนะครับยังจุดเกิดเหตุไปถึงจุดเกิดเหตุครับพบกับชาวบ้านได้มีการควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไว้ได้2รายทราบชื่อภายหลังนะครับก็คือนายบุญนะครับทอฤทธิ์นะครับอายุ 30 ปีและก็นายเกียร์อายุ 32 ปีสัญชาติกัมพูชานะครับพร้อมด้วยของกลางเป็นครีมตัดหญ้าและก็ค้อนภายในป่าใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุนะครับโดยสืบเนื่องอย่างนี้ครับว่าสืบเนื่องจากผู้รับเหมาโครงการติดตั้งสายไฟนะครับแล้วก็ไฟส่องสว่างเนี่ยได้ถูกคนร้ายเนี่ยขโมยสายไฟทำให้ชาวบ้านเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจากไฟฟ้าที่ดับสนิทนะครับจนอาจจะเป็นจุดเสี่ยงในการเกิดนะครับอุบัติเหตุและก่อให้เกิดเหตุนะครับอาชญากรรมซึ่งกลุ่มคนงานและก็ชาวบ้านสุดที่จะทนครับกับกลุ่มคนร้ายจึงได้มีโครงการนะครับที่มาติดตั้งให้ใหม่เนี่ยแล้วก็คนร้ายก็มาขโมยโจรกรรมอีกนะครับจึงได้มีการวางแผนนะครับในการนั่งซุ่มกินนอนกันอยู่ในป่านั่นเลยเพื่อรอจับคนร้ายนะครับจนกระทั่งช่วงกลางดึกนะครับสังเกตเห็นคนร้ายเนี่ย3คนช่วยกันนะครับกำลังดึงสายไฟออกมาชาวบ้านและก็กลุ่มคนงานจึงได้ทำการล้อมหวังว่าจะจับให้ได้ยกแก๊งเลยทีเดียวแต่ว่าปรากฏว่ายังไงครับคนร้ายนะครับได้เกิดไหวตัวแล้วก็พากันเนี่ยวิ่งหลบหนีนะครับแต่ว่าชาวบ้านและก็คนงานกว่า10คนเนี่ยมีการล้อมบริเวณป่าไว้แล้วจึงได้มีการปูพรมครับเดินตามหาจนกระทั่งนะครับเจอผู้ก่อเหตุเนี่ย2รายส่วนอีกรายหนึ่งนะครับก็ได้วิ่งหนีไปนะครับในความมืดนะครับด้วยความแค้นเลยทีเดียวก็มีหนุ่มคนหนึ่งครับปรีเข้าไปเตะเสยปลายคางและยังใช้ไม้เนี่ยนะครับตีซ้ำจนกระทั่งน่วมเลยก่อนที่จะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาควบคุมตัวนะครับเบื้องต้นนะครับตำรวจของสภ.
ห้วยใหญ่นะครับมีการควบคุมตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองรายพร้อมด้วยของกลางส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีและก็คาดว่าจะมีผู้ร่วมขบวนการอีกหลายรายนะครับรวมไปถึงนะครับตัวผู้ต้องหาที่หลบหนีไปได้เจ้าหน้าที่นะครับชุดสืบสวนเนี่ยจะมีการขยายผลและก็ติดตามตัวมาดำเนินคดีด้วยเพราะว่าเพื่อความอยู่นะความเป็นอยู่นะครับอย่างสงบสุขของชาวบ้านต่อไปครับนอกจากนี้นะครับยังมีรายงานข่าวเข้ามาอีกนะครับว่าหนึ่งในผู้ที่ถูกจับกุมเนี่ยนะครับได้ในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือในวันที่ 24 เมษายนนะครับจะเป็นวันเกิดด้วยนะครับแล้วก็มีการส่งรูปนะครับภาพนะครับยาเสพติดในโทรศัพท์มือถือของคนร้ายแล้วก็ส่งมาโชว์นะครับวีรกรรมในการก่อเหตุที่ผ่านมาทางแอปพลิเคชัน LINE นะครับแล้วก็เชื่อว่าในการโจรกรรมสายไฟนะครับเพื่อเอาไปขายแล้วก็มาร่วมงานฉลองวันเกิดนะครับแล้วก็เสพยาเสพติดกับพรรคพวกอีกด้วยนี่ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์หนึ่งนะครับซึ่งชาวบ้านสามารถล้อมจับได้ครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
หายกี่เมตรแล้ว
มึงอยู่กี่คน
เป็นพันกว่าเมตรอะ
เป็นพันเมตร
ใช่
คือวันนี้คือพี่ให้ลูกน้องมันมาดักรอเลย
ผมให้มาเฝ้าเลยเพราะว่าวันนี้
อืม
ผมไปแจ้งความมาฮะ
ครับ
แล้วก็เสียหายเยอะมาก
ประมาณกี่เท่าไหร่แล้วพี่
เป็นล้านเลยพี่
เป็นล้าน
รวมๆแล้วเนี่ย
หายทุกวันไหมพี่
คิดว่าหายทุกวันแต่หนักสุดคือเนี่ย
ใช่ไหม
เมื่อวานเนี่ยมันมาเอาตู้ไป
อืม
มึงต้องรู้จัก
ใช่ฮะ นั่นคือหนัก
คือแจ้งตำรวจแล้วเขายังไงบ้าง มาดูให้ไหม
ก็วันนี้ผมเพิ่งไปแจ้งความมาเพราะว่า
อืม
มันสรุปแล้วมันโดนเยอะแล้วผมจะส่งงานพรุ่งนี้แล้วส่งไม่ได้
อืม ครับอ๋อส่งไม่ได้ก็พี่เป็นผู้รับเหมาใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ฮะ
ก็คือวันนี้ก็มาเจอไอ้นี่เหรอพี่คนนี้เหรอ
เจอผมให้ ทีมงานผมเนี่ยเฝ้าอยู่ในป่าเนี่ยรอ
อืม ครับ แล้วเจอพฤติกรรมเขายังไงคนเนี้ย
ก็เจอ เนี่ยก็มาขุดอยู่เนี่ย
นี่เลยพี่เนี่ย
3 คนคนละ
เหรอ
สามคนพี่
เสา
มาทำอะไรอยู่พี่ตอนเจอ
ตอนเจอกำลังฟันนี่แล้วก็ฟันอยู่ตรงนี้แล้วก็ฟันอยู่ตรงนี้
อ๋อก็คือขุดตรงนั้นเลย
ได้แล้วฮะ 1 คนหนีอยู่
ขุดสายไฟเหรอ สายไฟอยู่ใต้ดินเหรอพี่
สายไฟอยู่ใต้ดินครับ
อ๋อขุดกำลังขุดเอาเลย
เขาไปเจอที่
กี่คนพี่กี่คนคนร้ายกี่คน
ผมตันหมันใช่ไหม
สามพี่สาม
สามแต่หนีไปได้ใช่ไหม
หนีไปได้สอง
อืมอืม
คนนึงเข้าไปข้างในสองคนเนี่ยเป็นคนไทย
ยังอยู่ใช่ไหม
ไม่รู้มันไปหรือยัง
หาไม่เจอเมื่อกี้ไปดักหมดแล้วข้างในคนหนึ่งอยู่ที่คนหนึ่ง
เนี่ยมันวิ่งเข้าไปเนี่ยคนนึง
อ่าอ่า
วิ่งทะลุไปนี่คนนึงแต่วิ่งไปมันน่าจะ
เมื่อกี้
อ่า
ที่หนองเปอร์เข้ามา
อืม กัมพูชาชื่ออะไร
ใช่ครับใช่ครับ
ฮะ
เกียร์
เกียร์
ตรงริมอ่างตรงหมู่บ้าน
มึงเมากี่ครั้งแล้ว
เรายอมรับไหมมากี่ครั้งแล้ว
ไม่ได้มาตัดพี่ผมไม่ได้มา
แล้วเขาเห็นเรานั่งทำอะไรอ่ะ
มึงทำอะไรกัน
ก็ เขามานานตัดแต่ผมก็นอนอยู่นี่แหละ
ก็มากับเขา
ทำงานกับเขา
เขาใจเย็นก็คุยกันแล้วก็วิ่งเลย
ก็มากับเขาอะดิ ก็เห็นก็มาด้วยกันใช่ไหมเขานั่งตัดอยู่ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ผมไม่ได้ตัดพี่
เส้นทุ่งกลมตันหมัน 10เลยฮะ
เขาเป็นคนตัดอะเขาวิ่งไปแล้ว
แล้วมาทำไม
ทุ่งกลมก็เลยผ่านตลาดวิ่งไปจะชนชัยพฤกษ์
เอาผมมาหาปูหาปลาทุกวันพี่
แล้วรู้ไหมชาวบ้านเขาเดือดร้อนเนี่ยเส้นเนี้ย
ทางเขา รู้จักผมที่ข้างล่างอะเขามาหาปลาทุกวัน
เออ
ถ้ามาจากทุ่งกลมตันหมันหรือพี่ทำมาจากทาง
เอาออก พี่เห็นมันตรงมายืนตรงนี้ใช่ไหมพี่
ผมอยู่ข้างในผมเห็นแล้วได้ยินเสียงมันฟันก่อน
ซุ่มอยู่ ฟันดิน
ฟันไอ้เนี้ยผมได้ยินแล้วดังแก๊กแก๊กผมก็ลุกมาดูคนนี่ว่า
อืม
พอคนเสร็จปุ๊บผมก็โทรหาพี่แล้วผมก็เดินเข้าไปเก็บข้างในดูที่มันมาคนรออยู่ตั้งนานจนพี่ผมมาบอกให้ชาร์จเลย
อืม อืม
เนี่ยพี่ผมจอดรถตรงเนี้ย
เอาไปขายตามไหนร้านเหรอ
คนไทยเหรอนี่คนไทยเหรอ
มีคนชื่อลมเอาไปไหม
ร้านขายของเก่ารับส่งเก่าเหรอ
ตกลงวันนี้มากี่